รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสาระธรรมนำสุขปากันกู้เจ้าตีห้าจนถึงตีห้าเกิงทาง เอ็น บี ที ภาคเหนือช่องสิบเอ็ดแห่งนี้ครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดเกาะกลางอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนครับวันนี้ได้รับเมตตาจากเจ้าอาวาสวัดเกาะกลางอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนมัสการครับ
เจริญพร
พระอาจารย์ครับวัดเกาะกลางแห่งนี้ เปิ้นฮ้องว่าอยู่ใจกลาง ชุมชนเนาะอยู่ตรงนี้เปิ้นฮ้องทำไมถึงชื่อว่าวัดเกาะกลางนะครับที่มาที่ไปครับ
สันนิษฐานว่าแล้วก็เป็นเรื่องเล่าว่าแต่ก่อนนี้มีน้ำล้อมรอบตลอดที่ญาติโยมเข้ามาเห็นเป็นทุ่งนาเป็นที่ที่ลุ่มแล้วมีน้ำขังตลอดทั้งปี ที่นี่จะเป็นเนินเพราะฉะนั้นลักษณะอย่างนี้น่าจะเป็นชื่อของวัดเกาะกลาง
ครับ อืมแต่ว่าชุมชนนี่ไม่ได้ชื่อว่าบ้านเกาะกลาง
ชุมชนเป็นชื่อว่าเดิมเลยชื่อบ้านหนองดู่คือตั้งแต่ก่อนยังเป็นหมู่บ้านเดียวกัน
อ๋อ ครับ
ภายหลังมาแยกตั้งชื่อว่าบ้านบ่อคาว
อืม
วัดเกาะกลางนี้อยู่ในเขตของบ้านบ่อคาวที่ตั้งใหม่
ครับ
ก็ก็เลยชื่อกับ ชื่อวัดกับชื่อหมู่บ้านจึงไม่ตรงกัน
อ๋อผมเข้ามาในวัดจะเห็นสถาปัตยกรรมหรือว่าเป็นเจดีย์เก่าแก่นี่ ตำนานนี่เป็นจะได้พ้องนะครับ
เขาเล่าประวัติสั้นๆของวัดนี้ว่าสร้างโดยท่านเศรษฐีอินตาซึ่งเป็นบิดาที่แท้จริงของพระนางจามเทวี
อืม
ซึ่งท่านมีภูมิลำเนาหรือว่าบ้านเกิดของท่านอยู่ที่โบราณสถานอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับวัดห่างกันไปสามร้อยเมตร
อืม
จะมีโบราณสถานอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
แยกจากวัดต่างหากคิดว่าตรงนั้นเป็นบ้านของเศรษฐีอินตาเป็นบ้านเกิดของพระแม่เจ้าจามเทวี
อ๋อ
ท่านสร้างวัดนี้ท่านเศรษฐีอินตาสร้างวัดนี้
แสดงว่า ตามตำนานก็หนึ่งพันกว่าปี
พันสามร้อยกว่าปี
ครับ
ประมาณนั้น
อืมที่เราเห็นก็คือจะมีองค์เจดีย์ที่เก่าแก่แล้วก็มีซุ้มประตูกะครับ
ครับ มี ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่โยมเข้ามาที่บ้านหนองดู่จะเห็นโบราณสถานเล็กๆอยู่ตรงปากซอยอันนั้นเป็นเจดีย์ที่อยู่ข้างๆน้ำปิงเขาเรียกว่าเจดีย์หมายท่าน่าจะเป็นท่าน้ำที่ขึ้นที่ลง
แม่นครับ ครับ โอ
มีเจดีย์ไว้ห้มายท่าเหมือนที่บ้านก้องก็มีเจดีย์ทรงมอญเป็นเจดีย์หมายท่าเช่นเดียวกันตรงตลาดสกทา
ครับ
แล้วก็พอมาข้างในนี้ห่างกันมาอีกสัก สามสี่ร้อย เมตรเนี่ยก็จะเป็นวัดแห่งนี้ ซึ่งจะมีกำแพงแก้ว ซึ่งเป็นกำแพงของวัดเป็นรั้วรอบขอบชิดชัดเจนมีประตูทางเข้าตะวันออกตะวันตกเป็นประตูใหญ่เป็นซุ้มประตูใหญ่แล้วก็เหนือใต้เป็นซุ้มประตูเล็ก แล้วก็ข้างในนี้มีเจดีย์องค์ประธานซึ่งอยู่ตรงนี้ ซึ่งยังเหลือลวดลายงดงามเป็นลายที่เขาบอกว่าเป็นลายฝีมือชั้นครู
ครับ
เป็นสมัยล้านนา
อืม
อาจจะเป็นลวดลายที่ถูกบูรณะขึ้นมาในยุคสมัยล้านนารุ่งเรือง
ครับ
แต่ว่าวัดนี้เก่ากว่านั้นอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็มีวิหารหลวงมีอุโบสถเก่ามีซากโบราณสถานอื่นๆอาจจะเป็นมณฑปเจดีย์วิหารพระอะไรต่างๆอีก สามสี่ จุดครับแล้วก็ที่สำคัญยังมีเหลือบัวฟันยักษ์หรือว่าบัวเท้าช้างที่อยู่ที่ฐานชุกชีของพระประธานของวิหารโบราณ
อืม ครับ
เดี๋ยวเสร็จจากนี้สามารถไปถ่ายรูปไปดูได้เป็นเป็นศิลปะปาละซึ่งได้รับอิทธิพลจากอินเดีย
ได้ครับ อืม
มอญจะเป็นผู้ที่รับศิลปะนี้มาเป็นเป็นยุคต้นๆเป็นชนชาติแรกๆที่รับศิลปะปาละของอินเดียนี้มาและชุมชนนี้ก็เป็นชุมชนมอญ
ครับ
ครับบ้านหนองดูบ้านบ่อคาวเป็นมอญฝั่งลำพูนแล้วก็บ้านหนองครอบบ้านต้นโชคเป็นมอญฝั่งสันปะตองเชียงใหม่มีน้ำปิงขั้นกลาง
อืม
ในสมัยโบราณที่ไม่ได้เป็นลำพูนเชียงใหม่เนี่ยก็จะเป็นมอญลุ่มน้ำปิง
อืม
ซึ่งเป็นมอญทางภาคเหนือกลุ่มเดียวกลุ่มสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่
ครับ โอ้แสดงว่าถ้ามาวัดเกาะกลางได้เห็นทั้งศิลปวัฒนธรรมล้านนา แล้วก็เห็นชุมชนมอญที่หาชมได้ยากตัว
ใช่ตอนนี้ยังมีภาษาพูดมีการแต่งกายมีอาหารแล้วก็มีบทสวดบางบทที่ที่เรายังยังรักษาไว้ได้อยู่แต่ว่าก็หลายๆสิ่งหายไปเพราะว่าคนเฒ่าคนแก่โบราณพากันจากไปแล้วคนรุ่นใหม่ไม่ค่อยได้สืบทอดเท่าไหร่
อืมผมเป็นคนลำพูนแต่แบบเคยรู้ว่าจะมีวัดที่งดงามแบบนี้อยู่ที่ป่าซาง ถ้ามีโอกาสก็อยากเชิญชวนคนที่ชมรายการสาระธรรมนำสุขมาแอลกันได้
เจริญพรเชิญได้ทุกเวลา
ครับ ตอนนี้ยังมีเอ่อเจดีย์ที่สร้างใหม่ตัวด้านหลังสีขาว
ใช่เป็นเจดีย์ที่ด้านล่างสร้างเป็นที่ห้องโถงใช้งานได้แล้วก็ด้านบนก็คือจำลององค์นี้ไป
ครับ อืม อ๋อ
จำลองรูปแบบสถาปัตยกรรมลวดลาย
ครับ
ขึ้นไปเป็นเป็นชั้นบนส่วนชั้นล่างก็จะเป็นวิหารเป็นลักษณะของเจติยวิหารเหมือนของพม่า
อืม อืม
คือเป็นเจดีย์ที่สามารถใช้เป็นที่ประกอบกิจได้ด้วย
ครับพื้นที่ตึงมวลตึงมวลของวัดนี้ประมาณกี่ไร่นะครับกว้างเหมือนกัน
โดยประมาณยี่สิบห้าไร่
โอ้
แต่ว่าอยู่กันคนละมุมคนละมุม
ครับอันตรงข้ามกับวัดก็ยังมีสถาปัตยกรรมล้านนา
อ่าใช่เป็นมณฑปประดิษฐานพระรูปของพระแม่เจ้าจามเทวี
อืมงดงามเดี๋ยวต้องขอขอเข้าไปแอล
ตอนนี้ก็อยู่ด้านใน ได้ครับ
ครับในโอกาสนี้นะครับอยากจะขอสนทนาธรรมในเรื่องของการทำบุญนะครับบัดเดียวเพิ่นฮ้องว่าบางคนเนี่ยมีบาปนักหรือว่าทำบาปมาแล้วเนี่ยการทำบุญนี่มันทดแทนกันได้กว่าครับพระอาจารย์ครับ
จะว่าทดแทนก็คงจะพูดได้ไม่ไม่เต็มปากหรือว่าจะว่าทำชดเชยทำลบล้างก็คงจะพูดได้ไม่อย่างนั้น
อื
แต่ว่าโดยหลักของพระพุทธศาสนาแล้วท่านว่าบุคคลหว่านพืชเช่นไรย่อมได้รับผลเช่นนั้นผู้ทำกรรมดีย่อมได้รับผลดีผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่ว แสดงว่ากรรมดีและกรรมชั่วที่เรากระทำโดยเจตนาทุกอย่างเนี่ย มีผลทั้งสิ้นคือมีวิบากทั้งดีทั้งชั่วคอยสนองให้ทั้งสิ้น แต่ว่าถ้าเรารู้ว่า เราทำกรรมชั่วแล้ว รู้ตัว สำนึก อยากจะทำกรรมดีก็สามารถทำกรรมดีเพิ่มเติมได้
อืม
แต่อย่าได้คิดว่ากรรมชั่วเก่าจะไม่ให้ผล
ครับ
ยังให้ผล
ส่วนใดส่วนนั้น
ส่วนใดส่วนนั้นแต่ว่ากรรมดีใหม่ก็จะทำให้เราเป็นคนดีเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะทิ้งห่างกรรมชั่วให้ถอยไปในเมื่อเราทำดีและทำดีเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ทำให้เป็นผู้ที่มีดีมากแล้ว บางที เราปฏิบัติไปจนถึงขั้นสูงสุดแล้วกรรมชั่วอาจจะหมดโอกาสให้ผล
อืม
ค่อยกลายเป็นอโหสิกรรมตกไป
ครับ
ก็อาจจะเป็นได้ถ้ามันไม่หนักมากพอ กรรมชั่วนั้นนะถ้าไม่หนักมากพอก็อาจจะกลายเป็นอโหสิกรรมได้เมื่อหมดโอกาสให้ผล
อืม ครับ
แต่ว่าจะลบล้างกันไม่ได้
อืม กรรมไหนกรรมนั้น
กรรมไหนกรรมนั้นและในวัฏสงสารอันยาวไกลเนี่ยเราเกิดตายเกิดตายเนี่ยมันไม่ใช่รอให้ผลเราในชาตินี้เท่านั้น
ครับ
สิ่งที่เราได้รับในชาตินี้ก็ไม่ใช่ผลกรรมในชาตินี้อย่างเดียวเป็นผลกรรมในอดีตชาติอดีตชาติอดีตชาติ
อืม ครับ
แล้วในเมื่อสิ่งที่เราทำวันนี้และทำไว้ในอดีตชาติที่ยังไม่ให้ผลมันก็จะส่งผลให้เราในชาติหน้าชาติหน้าหน้าชาติหน้าหน้าหน้าไปเรื่อยๆจนกว่าที่เราจะ
อืม
หมดจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอันนี้แน่นอนไม่ไม่เปลี่ยนแปลง เพียงแต่ว่าจะช้าจะนานจะเร็วดีหรือชั่วจะให้ผลก่อนแค่นั้นเอง
ครับ แสดงว่าทุกคนมีกรรมมีบาปของตัวเก่าก็คือส่วนใดส่วนนั้น บุญนี่ก็คือสร้างใหม่ได้เรื่อยๆ
สร้างใหม่ได้เรื่อยๆ
แต่มันสามารถจะ ไปลบล้างบาปเก่าได้อย่างที่คนคิดกัน
ครับ ใช่ตามหลักจะต้องไม่สามารถลบล้างเพราะว่าทุกอย่างจะต้องให้ผล
อืม ครับ อย่างในสังคมเดียวจะเห็น ในโซเชียลที่คนจะสร้างโปรไฟล์ทำบุญเพื่อดูดีอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามันสามารถจะทำลบล้างบาปที่เคยทำมาได้
ก็ไม่สามารถจะล้างได้
อ๋อ
แล้วก็ การสร้างโปรไฟล์ ต้องสร้างใจด้วยนะ
อืม
คือทำโปรไฟล์ที่ดีแล้วต้องทำใจให้ดีตามโปรไฟล์ด้วยผลแห่งการสร้างนั้นถึงจะเป็นผลดีจริง
อืม สังคมเดียวดูจากโปรไฟล์ไปได้แล้ว
ไม่ได้
ครับ
<laughs> รู้หน้าไม่รู้ใจ
ครับ อ่าพระอาจารย์ครับในในช่วงนี้ที่จะเห็นว่าอากาศมันเริ่มร้อนแล้วอะครับ
อืม
อยากให้พระอาจารย์มีคติธรรมหรือว่ามีข้อคิดอะไรอย่างที่จะทำให้ใจเราเย็นลงเนี่ยครับเพราะว่าอากาศมันร้อนเนี่ยครับ
อากาศมันร้อน
ครับ
ก็พูดเล่นๆอยู่เสมอว่าอากาศร้อนอย่าทำใจให้ร้อนตามอากาศ แต่ว่าบางทีเนี่ยเราไม่มีสติ คนที่กระทบกระทั่งหรือถูกอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งมากระทบไม่ว่าจะเป็น
อืม
กระทบทางใจโดยตรงหรือทางตาทางหู ได้ยินคำพูดหรือได้เห็นคนที่เราไม่ชอบหรือเขาพูดอะไรมาให้เรารู้สึกไม่พอใจหรือเขาบีบแตรใส่เราเวลาเราขับรถอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกว่าหงุดหงิดโกรธ
ครับ อืม
ต้องแสดงปฏิกิริยาหรือบางทีไปจอดรถทะเลาะกันทำร้ายร่างกายกันก็มี จริงๆอย่างนั้นเป็นสิ่งที่ทำไม่ถูกต้องเพิ่มบาปเพิ่มกรรมให้กับตนเองเปล่าๆเพิ่มความเดือดร้อนให้กับตนเองเปล่าๆเดือดร้อนทั้งในใจเดือดร้อนทั้งเป็นบาปเดือดร้อนทั้งที่ต้องถูกดำเนินคดี ทีนี้ทำยังไง ถ้าคนมีสติทันก็จะสามารถรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจของเราว่าเอออารมณ์ที่เป็นอกุศลอารมณ์ที่เป็นบาปอารมณ์ที่โกรธเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วนะเราจะ ต้องระงับหรือว่าเราจะต้องยับยั้งไม่ไม่ไปแสดงออกทางกายวาจา เพราะถ้าเราไม่มีสติเราก็แสดงออกทางกายวาจาด้วยการด่าตอบด้วยการทำร้ายตอบ ก็สติสำคัญ
ครับ
สติเป็นสิ่งสำคัญคนจะมีสติได้ก็ต้องฝึก ถ้าไม่ฝึก ก็ไม่รู้จะเอาสติมาจากไหนเราจะต้องเริ่มจากหนึ่งเริ่มจากฝึกว่าเมื่อความโกรธเกิดขึ้นรู้จักความโกรธรู้ทันความโกรธก่อนเมื่อความหงุดหงิดเกิดขึ้นรู้ทันความหงุดหงิดเมื่อโลภอยากได้เกิดขึ้นรู้ทันความโลภก่อน
อืม
ทีนี้ใน อันหนึ่งที่อยากจะนำมาแทรกในหลักธรรมพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย การกำหนดรู้อารมณ์
ครับ
หรือว่าการทักอารมณ์ที่ใช้ในหลักธรรมนาวาวัง สามารถเอามา ประยุกต์ใช้กับ จะรู้ทันความโกรธยังไงจะทำให้ใจเย็นลงได้อย่างไร
เป็นยังไงครับ
สมมติว่าความโกรธเราเกิดขึ้นท่านสอนให้เราทักอารมณ์ แต่ต้องมีสติรู้ว่าเกิดโกรธเกิดขึ้นก่อนนะ
อ๋อ ครับ รู้ตัวว่าโกรธอยู่
ทักทายมันเลย นี่คือความโกรธ ความโกรธกำลังเกิดขึ้นกับจิต จิตกำลังมีความโกรธ ความโกรธกำลังปรุงแต่งจิต
อืม
จิตกำลังถูกความโกรธปรุงแต่ง เราก็ทักอย่างนี้ เราแทนที่คำว่าความโกรธด้วยอารมณ์อื่นความโลภความหลงความหงุดหงิดความโมโหความรักความอะไรก็ได้เราแทนที่เราไป นี่คือความโลภสมมุติว่าเราอยากได้อะไรขึ้นมา
อืม
ความโลภกำลังเกิดขึ้นกับจิตจิตกำลังมีความโลภความโลภกำลังปรุงแต่งจิตจิตกำลังถูกความโลภปรุงแต่ง การทำอย่างนี้เราเรียกว่าการทักอารมณ์
อืม
ถ้าเรามีสติรู้ทันว่ามันเกิดขึ้นแล้วเราใช้วิธีทักอารมณ์เข้าไป บางทีอารมณ์ร้อนๆตรงนั้นอารมณ์หงุดหงิดตรงนั้นก็อาจจะถูก เรา รู้เมื่อถูกเรารู้แล้วมันจะไม่ไปต่อมันจะไม่คิดต่อไม่จินตนาการต่อไม่มโนต่อ
ครับ
ไม่ปรุงแต่งต่อไปเพราะนั้นมันก็จะดับตรงนั้นได้
อืม ครับ
ต้องใช้วิธีอย่างนี้ก็ได้
ทักว่าตอนนี้เรากำลังโกรธอยู่
ใช่
กำลังรู้สึกอะไรอยู่แล้วก็เราก็จะวิธีแก้ไข
อ่า อ่าเราก็จะมีสติเพิ่มมากขึ้นและหาวิธีแก้ไขแทนที่เราจะไปทำร้ายเขาไปด่าเขา
อืม
เราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยความโกรธเกิดขึ้นแล้วความโกรธนี้เป็นสิ่งไม่ดีเราเรียนรู้อยู่แล้ว
ครับ
เราก็จะได้หาวิธีดับมันขจัดมันหรือว่าหยุดยั้งไว้ไม่ให้ไปต่อ
ครับ
ก็ใช้วิธีอย่างนี้
แล้ว แล้วเราจะมีสติยังไงอะครับ ก็คือมีการฝึกฝนใช่ไหมครับ
ต้องฝึกฝนความมีสติคือความระลึกรู้ทั้งสติทั้งสัมปชัญญะ
อ๋อ
สติระลึกได้ สัมปชัญญะรู้ตัว โดยเฉพาะรู้ตัวเนี่ย จริงๆเขาใช้สัมปชัญญะ แต่เราใช้ศัพท์ว่าสติ จริงๆมันมาคู่กันแหละ
อืม
สติสัมปชัญญะ
ใช่ครับ
สติใช้ในสิ่งที่ ผ่านไปแล้วระลึกกลับไปได้จำได้ สัมปชัญญะใช้กับปัจจุบันคือรู้ตัวปัจจุบันขณะรู้อยู่เสมอว่าเราเป็นอะไรกำลังทำอะไร มีความรู้สึกอะไรอย่างไรอยู่อย่างเงี้ย เราเรียกว่ากำลังรู้ตัว มีสัมปชัญญะ มีสติสัมปชัญญะ
อืม
คนที่เคยอย่างไรก็จะคุ้นชินอย่างนั้น ความโกรธกระทบปุ๊บโกรธปั๊บจะคุ้นชินอย่างนั้น
ครับ
ทีนี้ถ้าได้ยินได้ฟังก็ฝึกมา เอ๊ะเราจะฝึก ฝึกยังไงไม่ให้ความโกรธ เจริญ
อืม
หรือว่าฝึกยังไงเราจะรู้ทันใจเรา
ครับ
กำหนดลมหายใจเข้าออกก่อนก็ได้
อืม ง่ายๆใช่ไหมครับ พุทโธ
หรือเอาหลักธรรมพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ครับ
การระลึกพระรัตนตรัย ไม่ว่าจะโกรธจะหงุดหงิดจะทุกข์ใจเศร้าใจอกหักสอบตกอะไรก็ช่าง แก้ปัญหาด้วยวิธีการใดไม่ได้แล้ว เราก็พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ระลึกอย่างนี้ก็ได้
ครับ
จะทำให้มีสติขึ้นมา
อืม
ต้องต้องฝึกนะ ทำบ่อยๆ
ครับ ครับ
การระลึกถึงพระรัตนตรัยนี้ก็จะช่วยหลายเรื่อง ช่วยให้เรามีพลังทางใจและพลังทางปัญญา แล้วเราก็จะได้มีที่พึ่งทางใจ ฝึกสติให้เราแล้วก็ทำให้เกิดสมาธิฐิคือความเห็นที่ถูกต้องได้ด้วย
ครับ พระอาจารย์ครับ ทำฝึกสติฝึกสมาธิมันจำเป็นต้องทำที่วัดก็ได้
นะยืนอยู่นี้ก็ทำได้
ทำได้
นั่งตรงนี้ก็ทำได้ตอนนี้เราถ้าเรารู้ตัวอยู่ว่าเรากำลังให้สัมภาษณ์
ครับ
เรากำลังสัมภาษณ์ เรากำลังถ่ายทำรายการ
ครับ
ความรู้ตัวอย่างนี้เป็นสัมปชัญญะ
อืม
ขับรถอยู่ก็ ใช้สติใช้สัมปชัญญะ ทำกับข้าวกินข้าวอาบน้ำเดินวิ่งออกกำลังกาย อิริยาบถยืนเดินนั่งนอนในชีวิตประจำวัน เราสามารถฝึกได้หมดเลย
อืม
อันไหนที่ต้องใช้ใจฝึกไม่ต้องการความเงียบสงบ แต่ต้องการใช้ความคิด แล้วก็ใช้ความคิดฝึกไป
อืม
ในเวลาใดที่เราเงียบสงบสงัดจากกิจอื่นๆ ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรแล้ว เราสามารถพูดออกมาเป็นคำให้ออกเสียงได้ด้วย
ครับ
เป็นการฝึก
อ๋อ
ไม่ว่าจะพุทโธเมนาโถก็ดี หรือจะทักอารมณ์ก็ดี พูดออกมาให้ได้ยินเลย
ครับ
ก็ได้
งั้นแสดงว่าการที่เรา สวดมนต์ไหว้พระก็เหมือนกับการฝึก
อ่าตอนนั้นฝึกสติสมาธิฝึกลมหายใจ
ครับ อืม
แล้วก็ได้ความสงบ
ครับ
การสวดมนต์
ครับ อย่างอย่างที่เราเห็นปัจจุบันครับอาจารย์ครับอ่า เด็กเยาวชนหรือว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยเข้าวัดอย่างเงี้ยครับ
ความเจริญทางด้านวัตถุ
ครับ
และความ เปลี่ยนแปลงของโลก วัตถุนิยม
อืม
ความจริงเวลาคนเราหนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่ความอ้างว่าไม่มีเวลาเนี่ยเพราะว่าหาเรื่องทำอย่างอื่นไปแล้วก็หมดเวลาไป
อืม
ก็ในเวลาที่ ไม่ต้องหาเวลาในอิริยาบถทั้งสี่ตลอดทั้งวันนั่นแหละสามารถฝึกได้อยู่ที่ว่าจะฝึกไหมจะมองว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตไหมหรือว่าจะมองว่าเป็นสิ่งล้าหลังเป็นสิ่งเชย
ครับ
ก็ต้องฝึกสำนึกตรงนั้นด้วยว่า เมื่อเวลาที่เราทุกข์ใจขึ้นมาเนี่ยอะไรอะไรก็ช่วยเราไม่ได้นอกจากความสุขสงบคุณธรรมธรรมะคำสอนของในทางพระศาสนา ถึงจะช่วยให้เราสงบใจได้
อืม
คนทุกวันนี้บอกมีทุกข์ก็กินเหล้า ไปร้านไปกินไปดื่มไปเมา แต่ว่าถามว่าลืมความทุกข์เหล่านั้นได้จริงไหมก็ ไม่จริง
ครับ เป็นชั่ว ชั่วอารมณ์
เป็นชั่ว
ครับ
ชั่วครั้งชั่วคราวเพราะฉะนั้นหลวงปู่ประชาพระเดชพระคุณพระพุทธพจนวรพรจันทร์กุสโลท่านสอนไว้
ใช่ครับ
ความสุขโลกีมีได้ชั่วคราวความสุขยืนยาวต้องเข้าหาธรรมหมายถึงธรรมะ
อืม ครับ
นั่นแหละ ก็ต้องใช้ธรรมะเป็นเครื่องช่วยเยียวยาจิตใจ
ครับ อย่างที่ได้สนทนาธรรมก็จะเห็นว่าที่สำคัญคือต้องมีสติแล้วก็มีสมาธิในการดำรงชีวิต ขับรถทำงานก็ต้องมีสติแต่ว่าที่สำคัญอย่างที่พระอาจารย์บอกก็คือ
ใช่
ธรรมนาวังใช่ไหมครับ สำคัญมาก
สำคัญหลักธรรมที่พระองค์ทรงคัดเลือกมาพระราชทานให้พระสงฆ์นิกรเป็นสิ่งที่พระองค์นำไปประพฤติปฏิบัติแล้วได้ผลจริงแล้วก็สามารถดับทุกข์ในพระราชหฤทัยได้จริง
ครับ อืม
จึงได้ให้ทำออกมาเป็นหนังสือหลักธรรมพระราชทาน
ครับ
แล้วพระราชทานแก่พระสงฆ์นิกร
อืม
ด้วยความรักในประชาชนของพระองค์
ครับ เป็นหลักธรรมที่เข้าถึงได้ง่าย
เข้าถึงได้ง่าย
ภาพอะไรก็เป็นภาพวาดภาพเขียนที่สวยงาม
อ่าเป็นภาพภาพวาดฝีพระหัตถ์นะฝีพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ อ๋อ ครับ
แล้วก็หลักธรรมก็ทำเรื่องยากให้ฟังง่ายขึ้นเช่นอริยสัจสี่เนี่ยจริงๆเป็นเรื่องหนัก
อืม ครับ
แต่พอมาพูดง่ายๆให้เข้าใจ ให้เราเรียนรู้เรื่องทุกข์ ความทุกข์เกิดจากอะไร เกิดจากตัณหาซึ่งฟังดูกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหามันยากจัง
ครับ
แต่ความอยากได้ หวังอะไรแล้วไม่สมหวังอ่ะพูดอย่างนี้มันก็ง่ายขึ้นก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์
อืม ให้เข้ากับสถานะการปัจจุบันครับ
พอมีทุกข์ ทุกข์เกิดขึ้นได้ทุกข์ก็ดับได้เพราะนั้นก็ต้องมีข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์
อืม
นั่นก็คือปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปด
ครับ
คือทำให้ดีทำง่ายๆคือคือศีลสมาธิปัญญาท่านย่อสั้นๆ
อืม
เรื่องมรรคแปดเนี่ยนะ
ครับ
อยู่ในหลักศีลหลักสมาธิหลักปัญญา ศีลทำกายวาจาของตนให้เรียบร้อยสมาธิคือความตั้งใจมั่นปัญญาคือความรอบรู้ รอบรู้ในกองสังขารแล้วก็รอบรู้ในสรรพวิชา
อืม
ตั้งใจมั่นคือตั้งใจทำอะไรให้ดีและให้สำเร็จศีลรักษากายวาจาให้เรียบร้อยก็คือทำตัวทำวาจาของตัวเองให้ดีไม่เบียดเบียนไม่เข่นฆ่า ไม่ผิดศีลห้านั่นแหละ ศีลสมาธิปัญญา
แสดงว่าอย่างที่พระอาจารย์บอกศีลสมาธิแล้วศีลห้าก็สำคัญ
สำคัญที่เป็นพื้นฐานเลยเป็นคุณธรรมพื้นฐานของมวลมนุษยชาติเลย
จำเป็นต้อง ครับ
ไม่จำเป็นต้องประเทศไทยไม่จำเป็นต้องพุทธศาสนิกชนเท่านั้น
อืม
ทุกคนในโลกนี้ศีลห้า
ครับ
สำคัญจำเป็นสำหรับชีวิต
อืม เห็นว่ามีชาวต่างชาติหลายคนก็เลื่อมใสในพุทธศาสนาในเรื่องศีลห้าเพราะว่าปฏิบัติได้ง่าย
อ่า อ่า ปฏิบัติได้ง่ายแล้วก็เป็นเรื่องในชีวิตประจำวันไม่ไม่ใช่เรื่องห่างไกลตัว
ครับ อืม ครับ
ถ้าไม่ฆ่าอย่างเงี้ยก็คือมีความรักความเมตตาอ่าไม่อ่ารักของเขาซึ่งเราก็ไม่อยากให้ใครไม่อยากให้ใครรักของเราเราก็ไม่ต้องรักของเขาเราคิดง่ายๆ
ครับ
คนเราเกลียดทุกข์รักสุขฉันใดเราเกลียดทุกข์รักสุขฉันใดคนอื่นก็ย่อมเกลียดทุกข์รักสุขฉันนั้นเพราะนั้นอย่าไปทำให้กันและกันได้รับความทุกข์
ครับ อย่าเบียดเบียนผู้อื่น
ใช่
พูดถึงการลักขโมยอะไรด้วยก็ไม่ควร
ไม่ควร
ครับของของใครใครก็รัก
โดยเฉพาะใช่ใช่โดยเฉพาะกาเมสุมิจฉาจารของของใครใครก็รักใช่
ครับ ข้อสาม ครับ
เออต้องของใครของมัน
อืม
แล้วก็มุสาวาทใครๆก็ไม่ชอบฟังคำโกหกเราก็ไม่ต้องไปโกหกใคร
ครับ ครับ
สุรานี่มันทำลายตัวเองทำลายสติปัญญาทำลายสุขภาพทำลายเงินทองทำลายชื่อเสียงเกียรติยศก็มันไม่ดีก็จะไปทำให้มันไม่ดี
ครับ
แก่ตัวเองทำไม
เดี๋ยวนี้คนถือศีลได้สี่ข้อแต่ข้อห้าทำไม่ได้เพราะว่าบางทีอาจจะ
<laughs> สังสรรค์สังคม <laughs> ก็เอาให้พอดีพองามอย่าให้มันกินสติเรา
ครับ เนาะ ครับเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่เฉพาะแค่เรื่องสุราเดี๋ยวนี้บ้านบ้านเราจะมีอบายมุขอย่างอื่นด้วยเนาะสุ
ต้องต้องหมั่นให้ให้ข้อมูลลูกหลานต้องหมั่นดูแลกันมันแนะนำพร่ำสอนให้รู้ผิดชอบชั่วดีอย่าปล่อย
ข้อห้าครับ ครับ ครับ
อย่าปล่อยให้ไปตามเพื่อนอย่าปล่อยให้ไปตามกระแสสังคม
อืมครับขออนุญาตปิกมาในเรื่องของงานบาปบุญนำกำหนึ่งคนเฮาฝากทำบุญนะครับได้บุญกว่าครับพระอาจารย์บ่ได้มาฝากโอน
ได้ได้ อ่า ด้วยด้วยเจตนาด้วยเจตนาที่เป็นบุญ
อ๋อ ครับ
สละทรัพย์
ฝากเปิ้นมา
โอนไปฝากเข้ามาเจตนาทำทานตรงนั้นได้แล้วคือสละความตระหนี่ออกจากใจตัวเองได้ละเอาเงินในกระเป๋าในบัญชีธนาคารของตนเองออกไปได้ละ
อืม ได้บุญละ ครับ
บุญทานตรงนั้นสำเร็จด้วยการขจัดความโลภได้ขจัดมัจฉริยะความตระหนี่ได้แล้ว
ครับ
แต่ว่าถ้าได้มาเองจะได้บุญเพิ่มขึ้น
อ๋อมาถึงตี้
เออ ถ้าได้มาเองจะได้บุญเพิ่มขึ้นเพราะว่าอาจจะได้ความสงบใจอย่างอื่นได้ยินได้ฟังเกิดสติปัญญาได้รับศีล
ครับ ครับ อืม
หรือว่าได้เห็นโบสถ์วิหารลานเจดีย์เห็นพระเห็นเณรนุ่งผ้าเหลืองแล้วรู้สึกสงบใจมันมันก็จะเป็นสิ่งที่ได้เพิ่มเข้ามา
ครับ อ๋อแสดงว่าอย่างที่คนที่บอกว่าบาปบุญอยู่ที่ใจนั่นก็แต่
อ่าจริง
ครับบางคนทำบุญไปแต่มาคิดเล็กคิดน้อยก็บ่ได้บุญ
ทุกข์หรือสุขอยู่ที่ใจบาปบุญอยู่ที่ใจ อ่าอย่างนั้นไม่ได้อ่า
อ๋อ
ทำบุญแล้วคิดเสียดายนี่ก็ไม่ได้
ครับ
กลายเป็นบาปแทน
ทุกข์ใจ
นอกจากทุกข์ใจแล้วตามไปชาติหน้าทำให้เป็นคนบ้าใบ้บอดหนวกไปเสีย
โอ้บาป
บาป
<chuckles> แสดงว่าทำบุญเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ทำได้อย่างเมื่อเมื่อก่อนช่วงโควิดก็คือโอนทำบุญทำบุญออนไลน์
อืม ใช่คือบุญนี่มีมีหลายอย่างนะทานการให้
ก็คือ ครับ ครับ
ศีลการรักษาศีลอย่างที่พูดไปแล้ว ภาวนาการทำใจให้สงบและก่อสติปัญญาให้เกิดขึ้นไม่หลงงมงาย การประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ การ ฟังธรรมการแสดงธรรมให้ธรรมะแก่คนอื่นการ ให้ส่วนบุญการอนุโมทนาส่วนบุญ การทำความเห็นให้ถูกต้องตามคลองธรรมนี่เป็นบุญทั้งนั้น
ครับ
เพราะนั้นทำยังไงให้ครบก็ได้ขาดไปบางข้อก็ทำบางข้อค่อยๆสะสมไปก็ได้
อืม ครับ
ที่ที่เราพูดทำบุญนี่ส่วนมากเราจะพูดหมายถึงทาน
นี่สำ ใช่ครับ
ให้ทานแต่อย่างอื่นส่วนอื่นมีไม่แค่เราอ่อนน้อมถ่อมตนต่อคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่ที่เกิดก่อนเรานี่ก็เป็นบุญแล้วเป็นไวยาวัจจมัยเป็นอปจายนะมัย
อืม อืม ครับ
แล้วก็ขวนขวายในกิจที่ชอบมีจิตอาสาแล้วก็สามารถเป็นบุญได้
ครับ อืมเพราะว่าที่อู้เรื่องนี้เพราะว่าบัดเดียวมันมีมิจฉาชีพเยอะนะครับเปิดเพจรับบริจาคทำบุญนะครับ
อืม อ่า อ่าอ่า
ก็บางที
อันนั้นก็บาปแล้วอยู่ที่เจตนาละ
ครับ
บาปตั้งแต่คิดละ
อย่างนี้คนทำบุญได้บุญไหมครับ
คนทำบุญก็ได้บุญในส่วนที่สละไป
อ๋อสละออกไป
คือสละความตระหนี่ออกจากใจตัวเองได้นะเจตนาดีแล้ว
ถือว่าได้บุญ ครับ
คนบาปคือคนที่เขาไปทำบาปนู่นเราทำบุญก็คือเราได้บุญ
อ๋อ ครับ
ไม่ใช่เราได้บาป
อืม
มิจฉาชีพนู่นได้บาป
ครับ
แต่เราต้องพิจารณาว่าเขาเป็นมิจฉาชีพหรือเขาเป็นบุญจริงๆ
ครับ
เราจะได้ไม่ไปหลงสนับสนุนเขา
แม่น ครับ
ต้องดูให้ดี
แล้วอย่างมาเดียวอย่างที่เห็นในโซเชียลอะครับ อันอย่างพระบางท่านที่เปิ้นทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือแต้เปิ้นก็ทำแต้แต่มาเดียวชอบเอามิจฉาชีพเนี่ยชอบเอาหูป
อ่า
บัวควายที่อยู่ในวัดมาแขวนเพื่อทำบุญเนี่ยอันนี้ก็บาปเนาะ
อ่า อ่าคนที่ทำอย่างนั้นก็บาป
ครับ <chuckles>
<laughs> คนที่ไม่ได้ทำจริงนะบาปแล้วดูเจตนาตั้งแต่แรกเขาแอบแฝงไว้เขาก็บาปตั้งแต่คิดแล้วเป็นมโนกรรมละเป็นอกุศลมโนกรรม
เนาะ อืม ครับ ครับ สุมาเถอะครับแล้วอย่างเอา บัวควายมา ไว้ในวัดเพื่อให้คนไถ่บุญไถ่บาปเนี่ยอย่างอี้นี่เปิ้นฮ้องว่าทำบุญ
อืมพิจารณาเป็นกรณีไป
ครับ
ไม่ไม่ว่าให้กระทบกระเทือนดีกว่าต้องพิจารณาผู้ที่จะทำบุญพิจารณาเป็นกรณีเป็นกรณีไป
ครับ อืมเพราะว่าพระบางท่านเปิ้นก็ทำจริง
สมควรไม่สมควรอยู่ที่เราละ อ่า
ไถ่ชีวิตช่วยชีวิตไปให้เกษตรกรจริงแต่บางคนก็เอามาเป็นตัวประกัน
อ่าใช่
อย่างนี้ก็เป็นบาป
<laughs> ต้องต้องดู
เนาะ
คนทำบุญต้องพิจารณาด้วยปัญญา
ครับ เนาะ
อ่าอันนี้อันนี้ไม่ว่า
แต่เราบริจาคไปถือว่าเอาความตระหนี่ออกจากใจไปละ
ใช่
ถือว่าได้บุญละ
บุญส่วนนี้ได้
เปิ้นจะเอาไปอย่างกระจ้างเปิ้นเตอะ
อ่า
ครับ อันวันนี้รายการสาระธรรมนำสุขก็ได้ทั้งสาระแล้วก็ได้เรื่องราวดีๆในเรื่องของอ่าความสวยงามของวัดเกาะกลางแห่งนี้สุดท้ายนี้อยากให้พระอาจารย์ฝากคติธรรมข้อคิดสั้นๆในการดำรงชีวิตช่วงนี้จะใกล้ปีใหม่เมืองแล้วโตยครับฝากคติธรรมในการใช้ชีวิตในรายการสาระธรรมนำสุขนะครับ
ขอให้ขยัน
อ่า
ขอให้ประหยัด ขอให้ซื่อสัตย์ ขอให้อดทน แล้วก็อย่าประมาท
อื ม ครับ
ก็จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ โดยมีความสุข ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ อดทน ไม่ประมาท
ครับ
เจริญพร
สำคัญมากคือต้องขยันทำมาหากินหาเงินเนาะถ้าขยันข้อแรกมานี่คือทุกอย่างก็ตามมา
ทุกอย่างดีละ
ครับแล้วก็ประหยัดนี่ก็สำคัญประเดี๋ยวคนชอบเอฟซื้อของ
อ่ะ สำคัญ
<laughs> ออนไลน์กันนะครับ
เปลืองโดยใช้เหตุ
ครับวันนี้อ่ามีความสุขได้มาชมบรรยากาศของวัดเกาะกลาง ที่มีความเก่าแก่แล้วก็ได้มาสะอ่าสนทนาธรรมกับพระอาจารย์ตัว
เจริญพร
แล้วก็ขอเชิญเอ่อขอพระอาจารย์เชิญชวนให้มาสัมผัสศิลปวัฒนธรรมที่วัดเกาะกลางแห่งนี้สุดท้ายครับ
ถ้าญาติโยมที่ยังไม่เคยมา ถ้าหากว่าอยากจะมาก็สามารถขับรถมาเองได้เพราะว่ารถโดยสารไม่ผ่าน ขับรถมาเองได้ด้วยการ ตั้ง จี พี เอส เลยไม่ต้องอธิบายหนทางให้งง
ครับ
ตั้ง จี พี เอส วัดเกาะกลางป่าซางนะไม่ใช่วัดเกาะกลางเชียงใหม่
อืม ครับมีหลายที่ครับ
<laughs> เพราะมีคนเคยไปพบ
บ้านเรือนใช่ไหมครับ
มีคนเคยไปพบอาตมาที่วัดเกาะกลางบอกอยู่หน้ากุฏิอาตมาลงมาไม่พบใครเขาบอกอยู่เกาะกลางป่าแดดสารปีป่าแดดในเมือง
อ๋อชื่อเดียวกันครับ
<laughs> ก็เลยจึงบอกว่ามาวัดเกาะกลางลำพูนหรือวัดเกาะกลางป่าซางแค่นี้ก็ได้อยู่ตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน
อืม ครับ ครับ
ก็จะได้ไปไม่ผิดที่มาก็จะได้เห็นโบราณสถานเก่าแก่ซึ่งเป็นสมบัติของชาติโบราณสถานที่กรมศิลปากรขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีศิลปะลวดลายที่งดงามมีประวัติ แล้วก็ได้เห็นสิ่งที่ยังไม่เคยเห็นถ้ามาในช่วงเทศกาล สงกรานต์ในวันที่สิบสามเมษายนก็จะได้ พบกับขบวนแห่หงส์ธงตะขาบของพี่น้องชาวมอญด้วยแต่ว่าปีนี้จะแห่กันในวันที่สิบสองตอนเย็น
อืม ครับ ครับ
สิบสองเมษายนเวลาประมาณ สี่โมงเย็นห้าโมงเย็นเป็นต้นไปแห่หงส์แห่ธงตะขาบมาถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในโอกาสขึ้นสงกรานต์ปีใหม่
ครับ
อันนี้ทุกปีพี่น้องชาวมอญก็จะจัดอย่างนี้นอกจากนั้นวันพระใหญ่เวลา
ครับ
เจ็ดโมงที่วิหารหลวงของวัด ก็จะมีพิธีทำบุญตักบาตร และใช้ภาษาเป็นภาษามอญ
อืมหาชมได้ยาก
ก็จะเป็นวันพระใหญ่
ครับ
วันพระสิบสี่หรือสิบห้าค่ำเจริญพร
อืม ครับ สาธุครับวันนี้ทางรายการก็ได้รับสาระดีๆนะครับผมในรายการสาระธรรมนำสุขครับปิกมาพบกันใหม่ใน NBT North ภาคเหนือแห่งนี้นะครับตีห้าจนถึงตีห้าเกิงวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ สาธุครับ